สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นี่ก็มา ค่ะรับหน้าที่จากผู้ใหญ่มาเฝ้าต้นนะคะ แล้วก็มา ค่ะขายสินค้าที่ห้าแยกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ มาขายผลิตภัณฑ์ของคุณลุงนะคะ เช่นเคยนะคะ กาแฟนะคะ กาแฟ coffee ค่ะ กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ คนเป็นเบาหวานก็ทานได้ความดันเบาหวานนะคะ ทานได้นะคะ เพื่อสุขภาพจริงๆ ค่ะมีส่วนผสมสิบชนิดนะคะ ของโสมนะคะ บำรุงสุขภาพจริง ๆนะคะ ทานแล้วสุขภาพดีหุ่นดีนะคะ ทานดีแล้วบอกต่อนะคะ แล้วก็จะมีสบู่นะคะ มีกาแฟนะคะ แล้วก็มีสบู่สบู่ honey soap นะคะ ค่ะ สบู่เพื่อสุขภาพนะคะ ใบหน้านะคะค่ะ อาจจะไม่ขาวครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าใช้ไปแล้วก็จะมีรู้สึกว่าผิวหน้าเราจะดีขึ้นนะคะ เนี่ยอย่างของแอนนิตยานะคะ ไม่มีแอปนะคะ หน้าสดๆนะคะ ค่ะ ลองใช้ดูนะคะ ถ้าลองเปิดใจจะรู้ว่าใช้ดีนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า สาม สอง ห้า นะคะ ขอบคุณค่ะ